มาตอนไหนเนี่ย
อืมมาสักพักแล้ว เนี่ยแล้วกว่าจะเดินมาไส้เทียนหมด เทียนใหม่ไหม ไส้เทียนหมด นี่นี่เทียนยี่ห้ออะไรเลิกซื้อนะ
เอาไมค์ให้คนนี้ก่อนเองได้ไหมครับ ให้ทายจากเทียนเลย รู้ได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
และนี่คือแขกรับเชิญคนที่สามค่ะ รู้ยังว่าทำไมเมื่อกี้ต้องพาไปห้องนู้น
นี่เอาเสื้ออ๋อ
อะไร อะไร
ขอเล่าเลยตอนแรกนะพอ
ไม่ต้องเล่า
พอพอเตนแบบเออวันวันนั้นก็จะซื้อช้อปปิ้งกันเยอะใช่ป่ะแบบอ่ะของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่งแกก็บอกเนี่ยอันนี้แล้วกันรู้ไหมพูดว่าอะไรให้ทายถูกไป
แล้วแต่เดี๋ยวตอนเนี้ยยังสงสัยที่บอกว่าของขวัญวันเกิดเนี่ยของปีนี้หรือของปีหน้า
ของปีนี้สิ
อ๋อของปีหน้ามีอีกเว้ย
เอ้ยเอาของปีหน้าสิเออปีนี้มันเลยมาแล้วของปีนี้มันเลยมาแล้วก็ของปีหน้า
ของปีนี้ย้อนหลัง
เอาปีเออเออว่ากันนี่สวยไหม
สวยแต่ขาดรองเท้านะรู้ยัง
อันนี้สวยมากแล้วโอเค
อ่าเอามีเทียนใหม่เหรอเอามาเอามามา
จะร้องร้องสดปะเนี่ย backing track ขอ backing track หน่อยครับเป็นดนตรีขอดนตรีโหมโหมให้ดูครับว่าอยู่กันอย่างนี้แหละครับ
นะคะต้องบอกว่าและแขกรับเชิญก็ยังอยู่ครบทุกคนเลยนะคะวันนี้ คิดถึงมากเออนะคะนะคะเดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญทุกคนเลยนะคะขึ้นบนเวที ได้ค่ะอยู่บริเวณด้านกลางตรงกลางเลยค่ะ เดี๋ยวร้องอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะทุกคนพร้อมนะคะเดี๋ยวให้สัญญาณนะให้สัญญาณนะ
สามสี่
Happy
Happy birthday ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะ
อ่า
ต้องต้องอธิษฐานก่อนเลยที่จริงอ่ะโอเคครับอืมตาค้างละตาค้างแจ็คจูเนี่ยนี่นี่หลานพี่ส่งจูแล้วเหรอ
แกแกแรงเกิน
ไม่คนเยอะคนเยอะคนไหนลูกกลัวคนไหนชี้ได้ไหม
กลัวคนไหน
<laughs>
เออ
โอเคเป็นซีนแปลกๆเหมือนกันไม่เคยมีซีนนี้มาเลยชีวิตมารวมกันได้ไงอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราถ่ายรูป
ได้ครับ
เป็นความทรงจำหน่อยไหมเป็นซีนนี้นะคะทีมงานคะขอกล้องตากล้องนิดนึงค่ะครับพี่ขอมองกล้องนะนะคะขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้เกิดการเช็คอายุขึ้นบนเวทีนะคะโอเคนะคะยังไงก็
อ๋อมีคนอยู่เนอะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเป่าเค้กวันเกิดนะคะเดี๋ยวให้พี่นิวอวยพรพี่เตนิดนึงดีกว่าอวยพรไปยังเมื่อกี้อวยพรไปยัง
ยัง
อยู่ก่อนเดี๋ยวไว้บอกอยู่ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวชมข้างเลยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ต้องบอกว่าทุกคนได้อวยพรพี่เตไปแล้วนะคะ เหลือพี่นิว
ครับ
สักแมท
โอเคเอ่อเอ่อก็วันเกิดปีนี้ของเตนะครับอายุครบ สามสิบสาม ปีนะครับ จริงๆ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยครับ เพราะผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของเราเราเติบโตไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็แบบเก็บสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ก็จะดีไม่ดียังไงมันก็คือแบบทำให้แบบชีวิตทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบเตตะวันในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแบบชีวิตลงตัวป่ะช่วงนี้
ก็ลงตัวอยู่นะ
เออรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าก็ก็โตมาได้อย่างดีนะครับ มีครอบครัวที่ดีนะครับ แล้วก็เอ่อมีทุกคนที่อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับ ก็จริงๆก็อืมคิดว่าเตมีเกือบครบจะทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอยากจะขอจากทุกคนมากกว่าว่าก็ขอให้แบบเอออยู่เป็นกำลังใจให้เตก็อยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อเรียกว่าอะไรนะคำนั้นแหละ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละ แล้วก็เป็นแบบเป็นเป็นเหมือนแบบแบตเตอรี่เป็นอะไรให้เตว่าเตเป็นคนที่แบบเออเขาจะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับทุกๆคนมากว่าเวลาที่แบบมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้จะเป็นคนที่คิดมาก แล้วก็แบบเป็นคนที่เหมือนแบบต้องแบบไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ต้องจัดการให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคืออยากให้ทุกคนแบบเออก็ช่วยอยู่กันเป็นกำลังใจ แล้วก็มีอะไรก็แบบช่วยๆกันไป แล้วก็เออสำหรับเตก็จริงก็ผ่านผ่านอะไรมาเยอะแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนอยู่อยู่ด้วยกันแบบลงตัว แล้วก็ทุกอย่างแบบไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ก็รู้สึกว่าเออ <laughs> รู้สึกว่าดีมาก คือไม่วันก่อนเนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับ ไม่ใช่อะไรคือวันก่อนเนี่ยคิดถึงออฟเว้ยคิดถึงออฟในงานซัมซุงอ่ะคิดถึงออฟคือไม่คือทำงานด้วยกันแหละแล้วก็คืออยู่ๆก็คิดถึงออฟใช่ไหมแล้วคิดถึงออฟก็แบบเออไม่ค่อยได้เจอออฟเลยเนาะไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันเลย แล้วก็รู้สึกว่า เออว่ะดีเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าดีเหมือนกันเนาะการที่เรา <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงว่าอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่ให้นะทุกคนใจเย็นคือรู้สึกว่าเฮ้ยดีเหมือนกันว่ะปกติอะสมมติเราคิดถึงเพื่อนอยากจะทำงานกับเพื่อนใช่ป่ะเอ้ยไม่ได้เจอนะแต่ว่าเอ้ยแต่ทุกวันนี้ทำงานอะเออได้ก็มีเพื่อนที่เราทำงานได้ด้วยทุกวันแล้วก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนที่เราแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าแบบมันสนิทกันมันรู้จักกันมันรู้ใจกันหมดแล้วมันมันไม่ต้องอะไรอะคือมันคือมันกลายเป็นแบบเหมือนแบบมีพื้นที่เป็นแบบ safe zone หรือเป็นอะไรเงี้ยในแม้แต่ในในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเลยรู้สึกว่าเออก็ดีเนาะการที่แบบมีมีใครสักคนที่แบบทำงานด้วยกันร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็น safe zone หรือเป็นอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งแบบตอนนั้นคือนึกถึงออฟจริงๆว่าเออคิดถึงว่ะแล้วก็แบบทำไมเมื่อไหร่จะได้ทำงานกับออฟวะอะไรเงี้ยพอพอคิดคิดไปคิดมาคิดถึงมุมใกล้ตัวว่าแบบเออเออแต่ว่าเราก็ดีเนาะที่แบบทำงานแล้วแบบ feel แบบสมมติอะวันนี้แบบไม่พร้อมอันนี้ไม่นี้คืองั้นก็จะรู้ว่าเออเออก็จะมีอันนี้แบบมาเสริมให้หรือหรือหรืออย่างเงี้ยมาเติมให้อะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเออมันก็ มันก็เขาเรียกว่าคือมองไปดูดูดูรอบตัวมันก็แบบไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายๆว่าจะแบบได้ได้มีใครที่จะมาทำงานด้วยกันตลอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออก็เป็นเรื่องที่ดีในชีวิตครับผมแล้วก็เออนั่นแหละก็อวยพรเตก็ขอให้มีความสุข <laughs> อยู่เล่าเรื่องเฉย <laughs> อยู่เล่าเรื่องเฉยได้ความไหมไม่ได้ไม่ได้ใจความโอเคงั้นก็เข้าเรื่องเลยก็คืออวยพรเนาะอวยพรก็มีทุกอย่างแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุข
ชอบมากมีคนอยู่ข้างหลัง
อืมอันนี้ไม่ได้ก็ขอให้เตมีความสุขมากๆนะครับผมก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เอ่อมีเรื่องเดียวที่อยากจะเตือนไว้ก็คือหมายถึงว่าอย่าอย่าเป็นคนคิดคือเป็นคนคิดเยอะดีแล้วแต่ว่าอย่าคิดเยอะในทุกๆเรื่องคือบางเรื่องก็คือแบบปล่อยวางบ้างปล่อยให้มันผ่านไปบ้างรู้เลยว่าพยายามทำแล้วแต่ก็พยายามทำต่อไปนะครับผมขอให้มีความสุขในทุกๆวัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากๆเอาสั้นๆเพราะเดี๋ยวพูดยาวแล้วก็ขอบคุณเนี่ยที่แบบแบบเหมือนแบบจริงๆแล้วเหมือนมันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอะแนวแนวการใช้ชีวิตแนวความคิดทุกอย่างมันเหมือนจะแบบยากมากทำงานด้วยกันได้แต่ว่าโอ้โหนี่คือกี่ปีแล้วว่าแบบ
เจ็ดสิบสองพรรษา
คือแบบประมาณสิบสิบปีทำงานด้วยกันมันเลยทำให้แบบเวลาตรงเนี้ยมันคือเวลาที่คนแบบสองคนที่จะแบบเขาเรียกว่ามันต้องคอยปรับตัวเพื่อเพราะมันต้องทำงานด้วยกันอะ
อืม อืม
มันปรับตัวจนคนที่มันแบบเข้ากันไม่ได้ซะทุกอย่างอะมันกลายว่าตอนนี้ไปทำงานที่แบบเออมันเป็นแบบ safe zone ของกันและกันได้แล้วก็ขอให้โตด้วยกันไปอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และนี่คือแขกรับเชิญนะคะของพี่เต ถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยได้ไหมคะตากล้องคะรบกวนนิดนึงค่ะ
ไม่ได้ครับมีสมาชิกที่ติดลิฟต์ด้วยกันมาอยู่แถวๆนี้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ฝากไมค์ไหมคะฝากไมค์ไหมเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณพี่นิ
เอ
ครับขอบคุณครับ
วมากเลยค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ะ
บาย
ครบ
ครบ
แขกรับเชิญในวันนี้ปีนี้ครับ
กลัวเวลาคนมาให้ความสำคัญกับเราเยอะๆอะใครเป็นบ้างเหมือนแบบหรือเวลามีคนมา happy birthday อะไรของเราเราเงี้ยเรา appreciate มากแต่เราจะแบบไม่ไม่กล้ากดเข้าไปดูหรือไม่กล้าแบบพูดไม่ถูกอ่ะมันก็เลยเนี่ยพี่เลยไม่ค่อยตอบว่าเห็นเงี้ยแล้วคือเราแบบเรารู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่ามันอาจจะมาจากแบบเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยเดิมที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าเป็นคนไม่ค่อยคิดว่าตัวเอง deserve กับอะไรอะไรเงี้ยเลยทำให้ทุกครั้งที่คนทำอะไรให้เราเยอะอย่างเงี้ยเราจะไม่ไม่ค่อยกล้ารับอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบมันมันดูเออมันมันดูยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยหรือเวลาต้องมาจัดงานอะไรแบบเนี้ยที่มีแบบมีแขกมาชวนมีคนมาเยอะแล้วเหมือนทำเพื่อเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบเออมันมันมันเข้าใจใช่ไหมไม่เออไม่รู้มันเรียก <laughs> แต่ว่านั่นแหละเราจะแบบ แต่ก็ดีใจเพราะแต่ก่อนอ่ะเตจะชอบคิดว่าเหมือนแบบอ่าเราอะอยู่คนเดียวได้เราก็ชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมาตลอดมันเป็น mindset ที่เราคิดตั้งแต่เด็กอาจจะเป็นเพราะการเติบโตอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเราชอบคิดว่าเราแบบเออชอบที่จะแบบอยู่แบบไม่ไม่ไม่ใช่ลักษณะอย่างเงี้ยที่เป็นคนของที่มีคนมาทำแบบเป็นรักเราอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยแต่พอโตขึ้นเราได้รับสิ่งเนี้ยก็เลยก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันดีมากเหมือนกันนะเวลาได้มีคนแบบแบบมาแบ่งปันความรักให้เราอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆอ่าก็บางคนก็เพิ่งมาบางคนก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วใช่ไหมครับแต่จะบอกว่ามันก็เหมือนผลัดเปลี่ยนกันมามอบความรักให้กันเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้ที่เตได้ดูคลิปเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนคนหนึ่งมันก็คือเหมือนแบบการที่เขายิ้มยิ้มออกมาได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็แบบเออคือทุกคนก็เป็นแบบเหมือน <clears throat> เป็นอ่าสิ่งที่ทำให้เตยิ้มได้เหมือนกันในแต่ละวันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณอืมอืมเนี่ยแหละก็เอ่อขอบคุณมากๆที่ทำให้แบบเหมือนรอยยิ้มทั้งหมดในคลิปนั้นมันมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะคนส่วนหนึ่งก็เพราะทุกคนเหมือนกันแล้วก็อ่าอยากจะบอกว่าแบบทุกคนที่เข้ามาอยู่ในอยู่ในแบบวัง <laughs> ไม่ใช่วังวนวงจรหรือเข้ามาอยู่ในแบบในในที่นี้หรือว่าในเข้ามาอยู่ในชีวิตของของเตทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆอะเตอยากให้คนเข้ามาเพื่อแบบเพื่อมาตามเหมือนหาความสุขบางอย่างอยากให้ได้เป็นรอยยิ้มกลับไปเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราเรามาตามแล้วมันเริ่มเหนื่อยหรือเริ่มท้ออะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบเออทุกคนต้องพักแล้วก็ต้องแบบเอาใจตัวเองเป็นสำคัญนะเพราะว่าแบบความสุขของตัวเองสำคัญที่สุดคือแบบต้องรักตัวเองให้มากที่สุดพอรักตัวเองมากพอแล้วค่อยมาหาเตก็ได้แล้วค่อยแบบมาแชร์ความรักให้กันอะไรเงี้ยเออแบบถ้าเมื่อไหร่เครียดหรือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องฝืนทำอะไรให้เตเลยก็ได้อะไรเงี้ยแค่เออขอบขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆรักมาก
รักพี่เตไหมคะนะคะ